สองพันยี่สิบหก Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เป็นสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ผสมผสานดีไซน์สปอร์ต ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงไว้อย่างลงตัว ด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวสะดุดตาโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้มีความปราดเปรียว คล่องตัวแต่ยังคงความแข็งแกร่งเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเดินทางไกล ไฟหน้าแบบเลดคู่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกเส้นทาง ตัวถังมีขนาดที่พอเหมาะไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างง่ายดาย เบาะนั่งมีความกว้างนั่งสบายตลอดการเดินทางพร้อมพื้นที่ใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง สอง ใบ รวมถึงของใช้จำเป็นอื่นๆ เครื่องยนต์ของ Forza สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้เป็นแบบ อี เอส พี บวก สี่ วาล์วขนาด สามร้อยสามสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้า แรงม้าที่รอบเครื่อง เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีระบบส่งกำลังแบบ ซี วี ที ทำงานร่วมกับเทคโนโลยี Honda Selectable Torque Control หรือระบบควบคุมแรงบิด เอช เอส ที ซี ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีเมื่อต้องขับขี่บนพื้นผิวลื่น ให้การขับขี่ที่มั่นใจยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Idling Stop ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อรถหยุดนิ่ง และช่วยลดการปล่อยไอเสียอีกด้วย โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่สามารถปรับระดับได้ รองรับแรงกระแทกได้ดีแม้ในเส้นทางขรุขระ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วด้านหน้าและ สิบสี่ นิ้วด้านหลังมาพร้อมยางแบบ tubeless ให้ความมั่นคงและการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม ระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกฉุกเฉินหรือบนพื้นผิวลื่น หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันเชื้อเพลิงรอบเครื่องยนต์และข้อมูลการขับขี่อื่นๆ ฟีเจอร์เด่นอีกอย่างคือ Honda RoadSync ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธช่วยให้ควบคุมการโทรฟังเพลงและใช้งานระบบนำทางได้อย่างง่ายดายผ่านสวิตช์บนแฮนด์รถ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ระหว่างเดินทาง Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ยังมาพร้อมกับระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถปลดล็อกและหารถในลานจอดได้สะดวกยิ่งขึ้น ดีไซน์ของกุญแจยังดูพรีเมียมและทันสมัยอีกด้วย กระจกบังลมหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ ช่วยลดแรงลมที่กระทบตัวผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Forza สามร้อยห้าสิบ ทำได้ดีมากด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเมื่อรวมกับความจุถังน้ำมันขนาด สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรทำให้สามารถเดินทางได้ไกลเกือบ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ถือว่าเหมาะกับผู้ที่เดินทางเป็นประจำหรือใช้ขับขี่ในชีวิตประจำวัน สีสันของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นเช่นน้ำเงินด้านดำเงาขาวมุกและเทาเมทัลลิกพร้อมล้อแม็กสีตัดกันเพิ่มความดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในแต่ละสีถูกออกแบบมาให้ดูพรีเมียมและเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่วัยทำงานจนถึงผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถสกูตเตอร์ขนาดกลาง Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่มีความสมดุลทั้งในด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบายและฟีเจอร์ล้ำสมัยพร้อมรองรับทุกไลฟ์สไตล์การขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ด้วยชื่อเสียงของ Honda ที่เน้นความทนทานและดูแลรักษาง่าย ทำให้ Forza สามร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นรุ่นยอดนิยมในตลาดรถออโตเมติกระดับกลางต่อเนื่องทุกปี หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะไม่เพียงแต่ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ดีเยี่ยม ยังมาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยที่ทำให้ทุกเส้นทางของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจและสนุกสนานอย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอข้อมูลรถใหม่รีวิวเจาะลึกรถเด่นและอัปเดตราคาล่าสุดในทุก segment อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ล่าสุดจากเรา